ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งเมษายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยท่านผู้ชมใบนี้ ก็เป็นแนวทางสองตัวบนสุดที่หนึ่ง สองตัวบนสุดที่หนึ่ง ก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้ว อดีตที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่านท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันสามห้า สามห้าห้าสาม สองห้าห้าสอง แนวทางคู่ร้อยสิบ ร้อยหน่อยสิบหน่อยท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่าง แบ่งปันแนวทางรัชนก แบ่งปัน แบ่งปันเก้า แบ่งปันเก้าตัวเดียว ก็แนวทางที่แล้วก็หลุดไปหลักสิบนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ สิบบนแปดตัว ศูนย์หนึ่งสามสี่ ห้าหก แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกแปดเก้า แบ่งปันแปดตัวให้ พิจารณา หลักสิบ ใบนี้ครับผม ท่านผู้ชม สูตรสองตัวบนตรงต๊ด ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ห้าห้าห้าหก หกห้าหกหก เจ็ดห้าเจ็ดหก ก็แบ่งปันหกคู่ แบ่งปันหกคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เป็นแนวทางตรง คู่ ชุดสามตัวนะท่านผู้ชม ไม่ใช่คู่นะชุดสามตัว แปดเก้าสี่ห้าหกสาม ในตอนใหม่นี้ครับแบ่งปันชุดเดียวสี่สามเก้า นะสี่สามเก้า สี่สามเก้า แบ่งปันชุดเดียว ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม สิบบนดับ บ้านนี้มีรัก สิบบนดับ แบ่งปันดับเจ็ด แบ่งปันดับตัวเดียวเจ็ดนะ ในทันที่แล้วดับแปดสรุปแล้วพัน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับเจ็ดตัวเดียว ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ดับสิบ ดับสิบอีกหนึ่งแนวทาง ดับห้า เบ่งปันดับห้าตัวเดียวเนาะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ ดับสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับห้า ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับเหลือเด่นหลักร้อย บ้านนี้มีรักอดีตที่แล้วดับเหลือเด่น พัน ห้าหกสามพัน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปันดาบศูนย์สองห้าเจ็ดแปดเก้า เหลือเด่นหนึ่งสามสี่หก หนึ่งสามสี่หก ดับไป หกตัว เหลือสี่ตัว ดับไปหกตัวเหลือสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้า แบ่งปันสามคู่ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ผีเสื้อเทวดา แนวทานดับล่าง ผีเสื้อเทวดาแนวทานดับล่าง เบ่งปันดับสอง เบ่งปันดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียว ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับสิบบน ก็แบ่งปัน ดับสองดับหก ดับสองดับหกนะท่านผู้ชม แบ่งปันดับ สองตัว ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ผีเสื้อเทวดา แบ่งปันทันเด่นสิบบน หนึ่งสามเจ็ดห้าเก้า หนึ่งสามเจ็ดห้าเก้า แบ่งปันห้าตัว ต่อไปครับผมใบนี้ หนูน้อยพรสวรรค์ แบ่งปันตัวเดียวหก คู่หกเก้า หกศูนย์หกสองหกห้าหกแปด สามหกเก้าสามหกแปด วินศูนย์สองห้าหกแปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ คนชายแดนหลักร้อยหน่อย ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมสี่สามห้า สี่สามห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาสี่สามห้า ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ อ พี ชุดสามตัว คูณหกประตูนะท่านนะคูณหกประตู เก้าห้าสาม ศูนย์ห้าสาม เก้าเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสามนะ ก็แบ่งปันสี่ชุด นะแบ่งปันสี่ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็เบ่งปานเด่นห้าตัวเดียว คู่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้แบ่งปันทานบน เด่นเก้าตัวเดียว เด่นเก้ารองเจ็ด เด่นเก้ารองเจ็ดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ดับบนรอนอ เบ่งปันดับห้า เบ่งปันดับห้าตัวเดียวนะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ดับบนรอนอ ดับบนร้อยหน่วย ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณ และก็ขอสวัสดีครับผม